สมาชิกและครอบครัวกรรมการรุ่นกองทัพภาคที่สี่พร้อมกันที่ท่าเทียบเรืออ่าวท่าเลนจังหวัดกระบี่ เพื่อเตรียมตัวออกเดินทางเข้าสำรวจพื้นที่ จัดงานพบปะสังสรรค์โดยเรือเร็วเฟอร์รี่ขนาดเล็ก มุ่งสู่ท้องทะเลเพื่อไปเที่ยวชมเกาะพีพีก่อนเป็นจุดแรก บรรยากาศบริเวณท่าเทียบเรืออ่าวท่าเลนจังหวัดกระบี่ จะเห็นธรรมชาติในตอนเช้า เวลาประมาณ เก้านาฬิกา ครับบรรยากาศดีมากเลย ที่มองเห็นไกลๆนั้นก็เป็น ตอนนี้สมาชิกและครอบครัวก็ได้ลง ลงเรือเสร็จเรียบร้อยแล้วโดยพร้อมออกเดินทางมุ่งสู่เกาะพีพีก็มีครอบครัวเพื่อนคัดเพื่อนนอง เพื่อนนูนเพื่อนถมเพื่อนรังเพื่อนอ๋อยเพื่อนดำเพื่อนเป็ดเพื่อนปุยเพื่อนจ้อนส่วนเพื่อนแบ็คและผู้บรรยายงานนี้ฉายเดี่ยว ขณะนี้เรือ เฟอร์รี่ขนาดเล็กนะครับก็กำลังพาสมาชิกและครอบครัว นะครับ เดินทางมุ่งสู่เกาะพีพี ครับตรงนี้ก็เป็น หมู่เกาะพีพีนะครับเป็นหมู่เกาะพีพี นะครับที่ เรากำลังมาถึงบริเวณหมู่เกาะพีพี นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ นะครับบริเวณหมู่เกาะพีพีต่อจาก หมู่เกาะพีพีนั้นก็ จะพา สมาชิกและครอบครัวมาเที่ยวที่บริเวณอ่าวมาหยาเพื่อดำน้ำดูปะการังแล้วก็ชมทะเลชมธรรมชาติใต้ท้องทะเล ที่เห็นอยู่นั้นก็เป็นเรือเฟอร์รี่ขนาดใหญ่ซึ่งจุคนได้ถึงเกือบสองร้อยคนซึ่งเป็นเป็นเรือเช่าเหมาลำของนักท่องเที่ยว ที่มา เที่ยวชม นะครับเที่ยวชมอ่าวมายามาดำน้ำปะกะดูปะการังกันเห็นไหมครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวกำลัง ดำน้ำ ดูปะการังกันอย่างเพลิดเพลินเลยทีเดียว ครับตอนนี้ สถานที่ที่จะพานักท่องเที่ยวและครอบครัว เพื่อนและครอบครัวมาเที่ยวดำน้ำดูปะการังอีกที่หนึ่งก็จะเป็นอ่าวพระนางตรงนี้เป็นบรรยากาศยามสายแดดอ่อนๆก็เยี่ยมชมธรรมชาติ ลงเล่นน้ำดำน้ำกันอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับตรงที่อ่าวพระนางตรงนี้ นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ บริเวณอ่าวพระนางและอีกจุดหนึ่งที่จะพา เพื่อนๆและครอบครัวมาดำน้ำดูปะการังกันเยี่ยมชมธรรมชาติกัน นะครับ ตอนนี้เรือกำลังทอดสมออยู่บริเวณอ่าวพระนางนะครับยังไม่ เคลื่อนที่ต่อไปนะครับยังชมธรรมชาติยังพา เพื่อนๆและสมาชิกที่มาสำรวจพื้นที่ เที่ยวชมตามบริเวณเกาะแก่งต่างๆอยู่นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตดูนะครับก็จะมีทั้งเรือเฟอร์รี่ทั้งเรืออีโปะเรือหางยาวนะครับมีรูปหลายรูปแบบเลยทีเดียวที่พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมบริเวณอ่าวพระนางนะครับ ก็ ต่อไปเราก็จะพาสมาชิกตรงนี้มาถึงที่บริเวณหมู่เกาะรังนกของจังหวัดกระบี่นะครับซึ่งก็ทำรายได้เข้าจังหวัดถึงปีละเป็น ร้อยร้อยล้านเลยทีเดียวครับคุณผู้ฟังครับ จะเห็นสภาพบริเวณหมู่เกาะรังนกนะครับที่ เรือ เรือเร็วได้พาสมาชิกและครอบครัวมาเที่ยวชมกันอีกจุดหนึ่งนะครับ ครับขณะนี้เรือก็กำลัง พาสมาชิกและครอบครัวมุ่งสู่ ทะเลแหวกนะครับทะเลแหวกซึ่งเป็นดินแดนที่ มีเสน่ห์อย่างหนึ่งที่สามารถดึงดูดใจของนักท่องเที่ยว และก็เป็นปรากฏปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ นะครับที่ สามารถเดินข้ามน้ำข้าม น้ำทะเลจากเกาะหนึ่งไปยังสู่อีกเกาะหนึ่ง เหมือนกับ เรียกได้ว่า ใช้อภินิหารเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยว เพื่อนจะได้ชมมามาถึงแล้วนะครับตรงจุดนี้ก็คือ อีกจุดหนึ่งนะครับ คือทะเลแหวกนะครับซึ่ง เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนักท่องเที่ยวนั้นกำลัง เดินผ่านไปมาก็ มี เรียกได้ว่าอาหารตานะครับที่ถ่ายผ่านมานะครับก็เป็นนักท่องเที่ยวแต่งชุดว่ายน้ำมาอาบแดดบริเวณชาย บริเวณทะเลแหวก นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทางนักท่องเที่ยวนั้นชื่นชมนะครับเป็นอย่างมาก นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่านักท่องเที่ยวนั้นกำลังเดินข้ามไปยังอีกเกาะหนึ่ง นะครับเพื่อเที่ยวชมธรรมชาติจะเห็นผู้คนนั้นมีจำนวนมากเลยทีเดียว นะครับที่เดินทางมาเที่ยวชม สถานที่นี้นะครับซึ่งเป็นเสน่ห์ของจังหวัดกระบี่คือทะเลแหวกตรงนี้เองนะครับ มีทั้งเด็กๆมีทั้ง นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเยอะแยะมากมายสังเกตไม่ยากหรอกครับถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยจะใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้น นะครับ ทั้งผู้ชาย บางคนผู้หญิงก็จะใส่นุ่งเกงขาสั้นบ้างกระโปรงบ้าง แต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั้น ส่วนใหญ่เขาจะไม่เขาจะไม่นุ่ง ให้อึดอัดนะบางคนก็ถอดเสื้อเห็นไหมครับ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยว ต่างชาวต่างชาติผู้หญิงก็จะนุ่งชุดบิกินี่ทูเทียที่เรียกว่าทูพีซมันก็ได้บางทีก็ใส่เสื้อทับ นะครับนี่คือการเป็นเสน่ห์ เรียกว่าเป็นแนวการแต่งกายของแต่ละคนนะครับ ต่อมานะครับ ก็ณจุดต่อไปก็จะเป็นบริเวณชายหาดเรือชายหาดของเกาะห้องซึ่งก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่จะพาเพื่อนและครอบครัวมาเที่ยวชมธรรมชาติแล้วก็ ดูความสวยงามทางธรรมชาติแล้วแล้วก็มาถึงณจุดนี้ก็จะเป็นถึงแล้วครับบริเวณบรรยากาศบริเวณที่พัก Holiday Resort ของเกาะยาวนะครับซึ่งก็เป็นรีสอร์ท ซึ่งจะอยู่ติดชายเขาแล้วก็ติดชายหาด มีถนนคอสลอตัดผ่าน สะดวกสบายสำหรับการสัญจรผ่านไปมานะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในตอนเช้า หน้า Holiday Resort นะครับเห็นไหมครับเพื่อนครับเป็นยังไงบ้างครับเสน่ห์ของเกาะยาวนะครับไม่มาไม่ได้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะครับพบกันที่กระบี่ ตามสโลแกนที่ว่าท่องทะเลกระบี่ ชมมรดกอันดามัน ย่ำเกาะสามเมืองวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ มีสิ่งดีๆรอพวกท่านและครอบครัวอยู่ที่เกาะยาวจังหวัดกระบี่ครับ yuttachai morya